นอน ส่วนที่ลึกที่สุดในร่างกายของฉัน คนที่เข้ามาเติมเต็มความว่างเปล่าที่สามีของฉันไม่เคยเติมเต็มได้ กลับกลายเป็นคุณพ่อสามีของฉันเอง สัมผัสซ่อนแรงในค่ำคืนที่เราข้ามเส้นที่ไม่อาจหวนคืน ความซาบซ่านที่เล่นผ่านทั่วสรรพางกายในคืนนั้น แม้เวลาจะล่วงเลยมาสองปีแล้ว แต่ทุกอนูเซลล์ของฉันยังคงจดจำได้อย่างชัดเจน ก่อนจะเริ่มเรื่องราวทั้งหมด ฉันขอฝากกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฉันชื่ออารยาค่ะ ปีนี้อายุ สี่สิบ ปีเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง อดีตเคยเป็นพยาบาลวิชาชีพในโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำ ชีวิตสมรสครั้งแรกของฉัน ซึ่งเป็นครึ่งแรกของชีวิตพังทลายลงอย่างไม่เป็นท่า ทิ้งไว้เพียงบาดแผลลึกที่ยากจะลบเลือน และความไม่เชื่อใจในตัวมนุษย์ ความเฉยชาจนเป็นนิสัยของอดีตสามี และการทรยศหักหลังที่เย็นชา ซึ่งฉันไม่อาจให้อภัยได้ ได้ทำลายความภาคภูมิใจในตัวเองของฉันจนป่นปี้ ฉันเคยสาบานกับตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าว่าจะไม่เชื่อในสิ่งที่เรียกว่าผู้ชายหรืออารมณ์รัก จอมปลอมอีกต่อไป แต่แล้วภาคิน สามีคนปัจจุบันของฉันก็ปรากฏตัวขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ดั่งโอเอซิสที่ถูกค้นพบกลางทะเลทรายอันเว้งว่าง เขาอายุมากกว่าฉันสามปี ตอนนี้อายุ สี่สิบสาม ปี เป็นหัวหน้าทีมที่มั่นคงในบริษัทรับเหมาก่อสร้างยักษ์ใหญ่ในกรุงเทพ ที่เอ่ยชื่อไปใครๆก็รู้จัก เขาเป็นผู้ชายที่ดูจริงใจและน่าเชื่อถือในสายตาของทุกคน คุณอารยาครับ บาดแผลที่เจ็บปวดของคุณ ต่อจากนี้ไปผมจะคอยดูแลและปกป้องคุณเองตลอดชีวิต คำพูดที่จริงใจและหนักแน่นของเขาทำให้หัวใจของฉันที่เคยหนาวเหน็บและด้านชาราวกับน้ำแข็งข้าวโลก และคิดว่าจะไม่มีวันละลายได้อีกแล้ว กลับละลายลงอย่างน่าอัศจรรย์ เราสองคนจึงได้แต่งงานกัน และสร้างเรือนหอที่อบอุ่นและสะดวกสบายในคอนโดหรูย่านสุขุมวิทขนาดกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรที่ใครๆต่างก็อิจฉา นอกจากเราสองคนแล้วยังมีอีกท่านหนึ่งที่อาศัยอยู่กับเราด้วย นั่นก็คือคุณพ่อสามีของฉันเองค่ะ คุณพ่อปีนี้อายุ หกสิบแปด ปีแล้ว ท่านใช้ชีวิตคนเดียวมาตลอด หลังจากที่คุณแม่สามีเสียชีวิตไปเมื่อ หก ปีก่อน ท่านเป็นข้าราชการบำนาญที่อุทิศตนเพื่อประเทศชาติมาทั้งชีวิต หลังจากเกษียณท่านก็ใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงาในบ้านเก่าๆที่อยุธยา สามีของฉัน ซึ่งเป็นห่วงท่านอยู่เสมอ จึงได้เอ่ยปากชวนอย่างเกรงใจว่าเราจะรับท่านมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพดีไหม และฉันก็ตอบตกลงด้วยความยินดีโดยไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว สำหรับฉันที่เคยทำงานเป็นพยาบาลในแผนผู้ป่วยหนักของโรงพยาบาลมานาน การดูแลผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่ฉันมั่นใจกว่าใคร และสำหรับฉันที่กลายเป็นคนขี้เหงาเป็นพิเศษเพราะบาดแผลจากการหย่าร้าง การมีสมาชิกครอบครัวที่อบอุ่นเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน กลับทำให้ฉันรู้สึกอุ่นใจเสียอีก วันที่ฉันได้พบคุณพ่อครั้งแรกในวันนัดพบของทั้งสองครอบครัว เพื่อพูดคุยเรื่องแต่งงาน บอกตามตรงว่าฉันตกใจเล็กน้อย ไม่สิตกใจมากเลยทีเดียว เพราะท่านดูแข็งแรงและมีสง่าราศี จนไม่น่าเชื่อว่าอายุ หกสิบแปด ปีแล้วรูปร่างสูงใหญ่เกิน ห หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรอย่างแน่นอน ร่างกายกำยำสมส่วนจนเดาอายุไม่ถูก ซึ่งเป็นผลมาจากการปีนเขาและเข้าฟิตเนสมาอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่หนุ่มๆ ดวงตาที่ฉายแววหลักแหลมภายใต้เส้นผมสีดอกเหลา และน้ำเสียงทุ้มต่ำนุ่มนวลที่กังวานไปทั่วห้อง คุณพ่อให้ความรู้สึกเหมือนสุภาพบุรุษวัยกลางคนที่สง่างามมาก กว่าจะเป็นชายชราในตอนแรก คุณพ่อรู้สึกเขินอายและทำตัว ไม่ถูกเล็กน้อยที่ต้องมาอาศัยอยู่กับลูกชายและลูกสะใภ้แต่ด้วยนิสัยที่อ่อนโยนและมีเมตตา ท่านจึงปรับตัวเข้ากับชีวิตของเราได้อย่างเป็นธรรมชาติในเวลาไม่นาน ช่วงหกเดือนแรกหลังแต่งงานเป็นช่วงเวลาที่สงบสุขและมั่นคงที่สุดในชีวิตของฉัน พาคิน สามีของฉัน ดูแลเอาใจใส่ฉันอย่างอ่อนโยนเหมือนที่เคยสัญญาไว้ก่อนแต่งงาน ฉันมีความสุขอย่างหาที่เปรียบมิได้กับการได้รับบทบาทภรรยาในอุดมคติที่ อ้อนแต่ในละครทีวี ผูกเนคไทให้เขาทุกเช้า ยืนส่งเขาไปทำงานที่หน้าประตูพร้อมจุมพิต การดูแลสุขภาพของคุณพ่อ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจวัตรสำคัญและความสุขของฉันเช่นกัน ฉันจะวัดความดันให้ท่านทุกเช้าหลังอาหาร และจัดตารางอาหารเสริมที่ดีต่อภาวะไขมันในเลือดสูง ในบ่ายวันที่อากาศดี ฉันจะเดินเล่นเป็นเพื่อนท่านในสวนของคอนโด และกลายเป็นเพื่อนคุยเพียงคนเดียวของท่าน แม้คุณพ่อจะเป็นคนพูดน้อย แต่เวลาที่ท่านอยู่กับฉัน ท่านมักจะยิ้มอย่างอบอุ่นและอ่อนโยนเสมอ หนูเอ้ย ตั้งแต่หนูเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ชีวิตพ่อก็มีความสุขและมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลย บางครั้งคำชมที่ท่านพูดออกมาลอยๆ เช่นนี้ ก็ทำให้ฉันมีความสุขขาวกับได้ครอบครองโลกทั้งใบ และฉันรู้สึกว่าฉันสามารถสละทุกสิ่งทุกอย่างได้เพื่อปกป้องครอบครัวที่แสนสงบสุข และล้ำค่านี้ไว้ แต่ทว่าดั่งเช่นกระแสน้ำวนที่เชี่ยวกรากซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำมันสงบนิ่ง ความสุขที่ดูสมบูรณ์แบบนี้ก็มีรอยร้าวเล อกตกที่อันตรายซ่อนอยู่เช่นกัน และรอยร้าวนั้นก็เกิดจากปัญหาบนเตียงระหว่างฉันกับสามีนั่นเอง ภาคินเป็นคนดีและเป็นสามีที่ดี แต่สำหรับฉันแล้วเขาเป็นผู้ชายที่ไม่มีเสน่ห์ทางเพศเลยแม้แต่น้อย อาจเป็นเพราะความเหนื่อยล้าจากงานที่หนักเกินจะรับไหว หลังจากได้เลื่อนตำแหน่ง หรืออาจเป็นเพราะนิสัยโดยกำเนิดของเขา ความสัมพันธ์ทางกายของเราจึงไม่เคยเกินสิบนาทีเลยสักครั้ง เขาจะรีบทำให้มันจบๆไปอย่างขอไปที และเป็นไปตามกลไกเหมือนกับการจ่ายบิลค่าสาธารณูปโภคที่ต้องจ่ายทุกเดือน และทันทีที่เสร็จสิ้น เขาก็จะหันหลังให้และผล็อยหลับไปอย่างเหนื่อยอ่อนทุกครั้ง ในเวลาเช่นนั้น ฉันต้องนอนกอดร่างกายที่เย็นชืดของตัวเองอยู่บนเตียงฝั่งที่ว่างเปล่า และต่อสู้กับความว่างเปล่าที่ลึกล้ำและมืดมิด ทุกครั้งที่ความปรารถนาขั้นพื้นฐานที่อยากจะได้รับความรักและอยากจะถูกเติมเต็มในฐานะ ผู้หญิงคนหนึ่งผุดขึ้นมาในใจ ฉันต้องทนทุกข์กับความรู้สึกผิดย่อย อ้างสุดซึ้งที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่มักมากและลาม หรือว่าฉันต้องการเพียงแค่ความสุขทางกาย ไม่ใช่ความรักจากสามีกันแน่ แม้จะพยายามตำหนิตัวเอง และกดข่มความคิดนั้นไว้ในหัวมากเท่าไหร่ แต่ความกระหายและความหิวโหยตามสัญชาตญาณที่ร่างกายของฉันรู้สึก กลับไม่เคยได้รับการปลดปล่อยเลย รอยร้าวเล็กๆนั้นเริ่มขยายใหญ่จนกลายเป็นช่องโหว่ที่ทำลายขึ้นขนาดดมหือมาได้ ตาโพกก็เนื่องมาจากการที่สามีของฉันต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยครั้งขึ้น หลังจากได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีม เขาต้องเดินทางไปดูงานที่ไซต์งานต่างจังหวัดหรือสาขาต่างประเทศบ่อยขึ้น อย่างเห็นได้ชัด บางครั้งก็สั้นๆ สองถึงสาม วัน บางครั้งก็ยาวเป็นสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ ทำให้มีวันที่เขาไม่อยู่บ้านบ่อยขึ้น และทุกครั้งที่เขาไม่อยู่ในบ้านที่กว้างขวางและเงียบสงัดกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร ก็จะเหลือเพียงฉันกับคุณพ่อแค่สองคนโดยธรรมชาติแล้ว เวลาที่ฉันได้อยู่กับคุณพ่อตามลำพังจึงยาวนานขึ้น และฉันก็เริ่มค้นพบมุมมองใหม่ๆ ของคุณพ่อที่ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนในชีวิตประจำวันที่วุ่นวายเส้นเลือดบนแขนทียังคงแข็งแรงแม้จะมีริ้วรอยแห่งวัยปรากฏให้เห็น เวลาที่ท่านนั่งอ่านหนังสือพิมพ์บนโซฟาห้องนั่งเล่นโดยสวมแว่นสายตา แผ่นหลังกว้างที่ชุ่มเหงื่อจางๆ เวลาที่ท่านยกกระถางต้นไม้หนักๆในสวนเล็กๆที่ระเบียงในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ ความเจริญอาหารที่ไม่แพ้คนหนุ่มสาว และท่าทีที่กระฉับกระเฉงในทุกๆเรื่อง พลังชีวิตที่รุนแรงและเป็นธรรมชาติ ซึ่งยากจะเชื่อว่ามาจากคนอายุ หกสิบแปด ปีกำลังแผ่ซ่านออกมาจากทั่วร่างกายของท่าน มันเป็นกลิ่นอายของบุรุษเพศที่เข้มข้นและหนักแน่น ซึ่งฉันไม่เคยรู้สึกได้จากสามีของฉันที่เอาแต่นอนหมดแรงบนโซฟาและมองหารีโมททีวีเลยแม้แต่ครั้งเดียว เหตุการณ์ตัดสินเกิดขึ้นเมื่อสามีของฉันเดินทางไปกอมันดิโรฟกาที่อเมริกาเป็นเวลาสองสัปดาห์ ในคืนวันที่สามหลังจากที่เขาเดินทางไปแล้ว คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเป็นพิเศษหลังจากพลิกตัวไปมาบนเตียงอยู่นาน ฉันก็อยากจะดื่มน้ำเย็นๆสักแก้ว จึงค่อยๆเปิดประตูห้องนอนออกไปที่ห้องนั่งเล่น แต่แล้วท่ามกลางความมืดมิด ฉันกลับเห็นแสงไฟสลัวจากโคมไฟลอดออกมา จากประตูห้องของคุณพ่อ พร้อมกับเสียงครวญครางทุ้มต่ำที่พยายามกดข่มไว้เล็ดลอดออกมา หรือว่าความดันท่านจะขึ้นสูงกระทันหันจนไม่สบายหรือเปล่า ด้วยความกังวลใจ ฉันจึงเดินเข้าไปใกล้ประตูห้องของคุณพ่ออย่างไม่รู้ตัวราวกับต้องมนแล้ว แนบหูลงกับบานประตูที่เย็นเฉียบ จากนั้นจึงชะโงกมองผ่านช่องว่างของประตูในวินาทีนั้น ฉันถึงกับตัวแข็งทื่อจนลืมหายใจ คุณพ่อนั่งพิงเตียงอยู่ และกำลังปลดปล่อยความปรารถนาที่เก็บกดมานานด้วยตัวเอง สิ่งที่ทำให้ฉันตกตะลึงยิ่งกว่าภาพที่เห็นคือรูปลักษณ์ของท่าน มันไม่ใช่ภาพที่น่าสมเพชของชายชราที่แก่และอ่อนแอตรงกันข้าม มันคือภาพของชายคนหนึ่งที่เปี่ยมไปด้วยแรงปรารถนายิ่งใหญ่ที่แม้แต่ตัวเองก็ควบคุมไม่ได้ ราวกับภูเขาไฟขนาดดมหือมาที่หลับไหลมานานได้ตื่นขึ้น และปัทุลาวาสีแดงร้อนออกมาในที่สุด และแล้วฉันก็ได้เห็น สิ่งนั้นที่กำลังผงาดขึ้นอย่างน่าเกรงขามภายใต้แสงไฟสลัวของโคมไฟตัวตนอันยิ่งใหญ่ที่เทียบไม่ได้เลยทั้งขนาดและความหนาเมื่อเทียบกับของสามีฉัน มันอาจจะใหญ่กว่าถึงสองหรือสามเท่าด้วยซ้ำ ฉันกุมหัวใจที่เต้นระรัวราวกับจะระเบิด และวิ่งหนีกลับห้องของตัวเองโดยไม่สามารถกรีดร้องออกมาได้ ในหัวของฉันขาวโพลนไปหมด เลือดทั่วร่างกายสูบฉีดขึ้นไปที่ใบหน้าจนร้อนเผา ความรู้สึกผิดและความอับยศอดสู่ที่ได้เห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็นในฐานะลูกสะใภ้และในขณะเดียวกัน ความอยากรู้อยากเห็นที่ร้อนแรงและเหนียวเหนอะนะ ซึ่งไม่ทราบที่มาก็เข้าครอบงำร่างกายของฉัน คืนนั้นฉันจึงข่มตาหลับไม่ลงเลย แม้แต่วินาทีเดียว หลายวันต่อมา ขณะที่ฉันกำลังจัดห้องทำงานของคุณพ่อ ฉันได้พบกับกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยฝุ่นเคาะ ซุกอยู่ลึกๆบนตู้เสื้อผ้า ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่อธิบายไม่ได้ ฉันจึงเปิดกล่องใบนั้นออกดูข้างในนั้นมีของใช้ส่วนตัวของครู นอนแม่สามีผู้ล่วงลับถูกจัดเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบ มีรูปถ่ายขาวดำที่สีซีดจางสองสามใบ ผ้าเช็ดหน้าที่เก่าจนเปื่อย และไดอารี่เล่มเล็กๆที่มีกุญแจขึ้นสนิมล็อกอยู่ แม่กุญแจเก่าๆนั้นเปิดออกได้อย่างง่ายดายจนน่าใจหาย เมื่อฉันออกแรงเพียงเล็กน้อย แม้ว่าเหตุผลของฉันจะเตือนอย่างชัดเจนว่านี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรเปิดดูเด็ดขาดแต่มือของฉันกลับเปิดหน้าแรกของไดอารี่ออกมาราวกับต้องมนต์ในไดอารี่นั้น ความเจ็บปวดและความเศร้าโศกที่คุณแม่ซ่อนไว้ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนราวกับรอยเลือด เนื้อหาที่น่าตกใจคือแม้ว่าท่านจะรักคุณพ่อซึ่งเป็นสามีมากเพียงใด แต่ท่านต้องทนทุกข์กับความเจ็บปวดทางกายอย่างรุนแรงทุกครั้งที่มีความสัมพันธ์กันความรักของเขา มันใหญ่เกินไปสำหรับฉัน ทุกครั้งที่เขาเข้ามาในตัวฉัน จนเต็มร่างกายของฉันราวกับจะฉีกออกเป็นสองเสียงฉันรักเขา รักเขามากเหลือเกิน แต่ฉันก็กลัวค่ำคืนที่จะต้องอยู่กับเขาในที่สุด หลังจากแต่งงานได้ ห้าปีคุณแม่ก็ไม่อาจทนได้อีกต่อไป ท่านจึงได้ปฏิเสธการหลับนอนด้วยน้ำตา และหลังจากนั้นจนกระทั่งท่านเสียชีวิตทั้งสองท่านจึงกลายเป็นคู่สามีภรรยาที่แปลกประหลาดที่รักกันอย่างสุด ซึ่งแต่ไม่สามารถร่วมหลับนอนกันได้ และต้องแยกห้องกันอยู่ ขณะที่อ่านไดอารี่หัวใจของฉันก็เย็นเฉียบลงเรื่อยๆ คุณพ่อไม่เพียงแต่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวมา หก ปีหลังจากที่ภรรยาเสียชีวิต แต่ยังต้องทนอยู่อย่างนั้นมาอีก ห้า ปีก่อนหน้านั้น รวมเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีที่ยาวนานจนเกินจะจินตนาการได้ ท่านต้องใช้ชีวิตในฐานะผู้ชายที่โดดเดี่ยวอย่างสิ้นเชิง และต้องข่มความปรารถนาที่ว่างเปล่าไว้เพียงลำพัง แรงปรารถนาที่เปี่ยมล้นของท่านที่ฉันแอบเห็นผ่านช่องประตูในคืนอันมันไม่ใช่แค่ความต้องการทางเพศที่ควบคุมไม่ได้ของชายชา แต่มันคือเสียงกรีดร้องที่น่าเศร้า และเจ็บปวดของผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกกดข่มมาตลอด สิบเอ็ด ปีสายตาที่ฉันมองคุณพ่อเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนับตั้งแต่วันนั้น ความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่เหมาะสมในตอนแรกเปลี่ยนเป็นความเห็นใจอย่างสุดซึ้ง ความเห็นใจเปลี่ยนเป็นความสงสารที่น่าเวทนา และความสงสารนั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นความอยากรู้ อยากเห็นที่แปลกประหลาดและความตื่นเต้นที่น่าหวาดหวั่น โดยที่ฉันเองก็ไม่เข้าใจ ในคืนวันที่เจ็ดหลัง จากที่สามีเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด ฉันเตรียมอาหารค่ำสุดพิเศษซึ่งแตกต่างไปจากปกติ ฉันตั้งใจทำกุ้งแม่น้ำเผาตัวโตๆ ของโปรดของคุณพ่อ พร้อมกับน้ำยาดองสมุนไพรชั้นดีที่คุณพ่อเคยบอกว่าช่วยบำรุงร่างกายออกมาหนึ่งขวด คุณพ่อดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษเพราะได้ดื่มเหล้าในรอบนาน ท่านพูดคุยมากกว่าปกติ และใบหน้าของท่านก็มีสีแดงระเรื่ออย่างมีความสุข หลังจากรับประทานอาอ่านเสร็จและแยกกันเข้าห้องของตัวเอง ฉันก็นั่งอยู่บนขอบเตียงและลังเลอยู่นาน เหตุผลสุดท้ายที่เหลืออยู่ในตัวฉันกำลังต่อสู้อย่างดุเดือดกับสัญชาตญาณที่ลุกโชน จนควบคุมไม่ได้ นี่มันบ้าไปแล้วนะ นี่คือเส้นที่ห้ามข้ามเด็ดขาด เธอเป็นลูกสะใภ้และท่านก็เป็นพ่อสามีนะ คิดจะทำลายทุกอย่างเลยหรือไง แต่ภาพของคุณพ่อที่เหนื่อยล้าจากความเหงาที่ลึกล้ำและมืดมิดมาตลอด สิบเอ็ด ปีผสมปนเปกับความว่างเปล่าในใจของฉันเอง มันกำลังกระซิบยั่วยวนฉันอย่างหอมหวานราวกับปีศาจในที่สุด ฉันก็ลุกขึ้นจากที่นั่ง และเดินอย่างเงียบเชียบที่สุดจนไม่ได้ยินแม้แต่เสียงฝีเท้าของตัวเองไปยังหน้าประตูห้องของคุณพ่อ และใช้มือที่สั่นเทาเคาะประตู ก๊อกก๊อก ใครน่ะ คุณพ่อคะ อารยาเองค่ะ พอดีมีเรื่องจะคุยด้วยนิดหน่อยค่ะ ครู่ต่อมาใบหน้าของคุณพ่อที่เปิดประตูออกมาเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความสงสัย ฉันพยายามสงบสติอารมณ์และหัวใจที่เต้นรัวราวกับจะระเบิด และเปิดปากพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครืออย่างยากลำบากคุณพ่อคะ เมื่อไม่นานมานี้หนูได้อ่านไดอารี่ของคุณแม่ในห้องทำงานค่ะ ในวินาทีนั้นฉันเห็นใบหน้าของคุณพ่อซีดเผือดลง ฉันพูดต่ออย่างตะกุกตะกักความเหงาที่ยาวนานของคุณพ่อ หนู หนูคิดว่าหนูอยากจะช่วยบรรเทาให้ท่านได้บ้างค่ะ คุณพ่อที่เข้าใจความหมายของคำพูดของฉันอย่างถ่องแท้ หายใจอย่างหนักหน่วงและจ้องมองมาที่ฉันอย่างไม่วางตา แววตาของท่านสั่นไหวอย่างรุนแรง ระหว่างความสิ้นหวังอย่างสุด ซึ่งกับแรงปารัตนาที่เก็บกดมานาน สิบเอ็ด ปี หลังจากช่วงเวลาแห่งความเงียบที่หนักอึ้งราวกับนิรันดร์ผ่านพ้นไป ท่านก็คว้าข้อมือของฉันอย่างแรง และดึงเข้าไปในห้องปัง ทันทีที่ประตูห้องที่หนักอึ้งปิดลง ฉันก็ตระหนักได้ว่าเราได้ข้ามแม่น้ำที่ไม่อาจหวนคืน และไม่ได้รับการให้อภัยไปเสียแล้ว ประสบการณ์ในคืนนั้นสั่นคลอนชีวิต สามสิบเก้า ปีของฉันไปทั้งชีวิตในตอนแรก ความเจ็บปวดราวกับช่วงล่างจะฉีกขาดเหมือนที่เขียนไว้ในไดอารี่ของคุณแม่ก็ถาโถมเข้ามาแต่เมื่อร่างกายของฉันเริ่มคุ้นชินกับความเจ็บปวดนั้น ในไม่ช้าความรู้สึกเต็มเปี่ยมที่ยิ่งใหญ่และร้อนแรง ก็เข้าครอบงำร่างกายของฉัน มันเป็นความรู้สึกที่น่าสัตว์ราวกับว่าเขาสามารถแทรกซึมเข้าไปจนถึงจุดที่ลึกที่สุดและซ่อนเร้นที่สุดในตัวตนของฉัน ซึ่งฉันไม่เคยได้รับหรือแม้แต่จินตนาการว่าจะได้รับจากสามี เติมเต็มทุกอนูจนไม่มีช่องว่างเหลืออยู่ สามสิบ นาที สี่สิบ นาที เราสองคนต่างปนปะร่างกายของกันและกันอย่างบ้าคลั่ง จนไม่รับรู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ราวกับประตูระบายน้ำที่ปิดตายมานาน สิบเอ็ด ปีได้พังทลายลงในที่สุด แรงปรารถนาของคุณพ่อได้ระเบิดออกมาในตัวฉันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ท่ามกลางความรู้สึกผิดอันเลวร้ายและความสุขสมที่หอมหวาน เรายังคงมีความสัมพันธ์ที่เป็นความลับและอันตรายที่ต้องไม่ให้ใครล่วงรู้ต่อไปทุกคืน ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่เหลือก่อนที่สามีของฉันจะกลับมาจากการเดินทาง หลังจากที่สามีกลับมาความสัมพันธ์ที่เสี่ยงอันตรายของเราก็ต้องหยุดลงอย่างช่วยไม่ได้ ในบ้านที่มีสามีอยู่เราไม่สามารถแม้แต่จะสบตากันได้อย่างถูกต้อง แต่เราที่ได้ลิ้มรสความสุขสมอันรุนแรงจากร่างกายของกันและกันไปแล้ว ก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ร้ายที่หิวโหยที่รอคอยโอกาสทุกครั้งที่สามีเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดอีกครั้ง หรือแม้แต่ในช่วงเวลาสั้นๆ ที่เขากลับบ้านดึกจากการไปงานเลี้ยงบริษัทหรือทำงานล่วงเวลา เราก็ยังคงสนุกกับอนาคตของเราเหมือนกับการไต่เส้นลวดที่น่าหวาดเสียว มีครั้งหนึ่งที่สามีกลับมาเร็วกว่าที่คาดไว้หนึ่งชั่วโมงจากงานเลี้ยงทำให้ฉันต้องรีบวิ่งกลับห้องของตัวเองโดยที่ยังแต่งตัวไม่เรียบร้อย และมีอีกครั้งหนึ่งที่เรากำลังมีความสัมพันธ์กันบนโซฟาห้องนั่งเล่น แล้วเสียงโซฟาเก่าๆที่ดังเอียดอาร์ตก็ปลุกสามีที่กำลังหลับอยู่ในห้องนอน เขาตะโกนถามว่าที่รักข้างนอกมีเสียงอะไรหรือเปล่า ทำเอาหัวใจของฉันแทบจะกระดอนออกมาทางคอหอย และเกือบจะหยุดหายใจไปเลย หลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาที่เสี่ยงอันตรายมาได้อย่างหวุดหวิดหลายครั้ง คุณพ่อก็พูดกับฉันด้วยความกังวลอย่างสุดซึ้ง หนูเอ๊ะ พ่อว่าพ่อต้องย้ายออกจากบ้านนี้แล้วล่ะ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปสักวันต้องถูกจับได้แน่ๆมันเสี่ยงเกินไปแล้ว พ่อไม่อาจทำลายครอบครัวของหนูกับผ้าคินเพราะความเห็นแก่ตัวของพ่อได้ ฉันร้องไห้และอ้อนวอนว่าไม่เป็นไร แต่การตัดสินใจของคุณพ่อก็แน่วแน่ ท่านบอกว่าท่านไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนต้องมาแตกหักเพราะท่าน และแจ้งว่าจะย้ายไปอยู่ที่สถานดูแลผู้สูงอายุหรูหราใกล้ๆบ้าน หัวใจของฉันราวกับมีรูโหว่ขนาดใหญ่ บ้านที่ไม่มีคุณพ่ออยู่ก็ว่างเปล่า และชีวิตของฉันก็กลับไปเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความเฉื่อยชาอีกครั้ง ความสัมพันธ์กับสามีก็น่าผิดหวังมากขึ้น และฉันก็ค่อยๆเหี่ยวเฉาลงทุกวันด้วย ความคิดถึงคุณพ่ออย่างสุดซึ้ง สภาพของคุณพ่อที่ฉันไปเยี่ยมที่สถานดูแล ผู้สูงอายุสัปดาห์ละสองครั้งก็ไม่ต่างจากฉันเลย หัวใจของฉันเจ็บปวดราวกับจะฉีกเป็นชิ้นๆ เมื่อเห็นท่านดูอ่อนแออย่างเห็นได้ชัดในเวลาเพียงหนึ่งหรือสองเดือน และวัวตาของท่านก็ขาดประกายไป คุณที่กำลังฟังเรื่องนี้อยู่กำลังคิดอะไรอยู่คะ ฉันราวกับได้ยินเสียงดูถูกและประนามหยามเหยียดที่ส่งมาถึงฉัน จะด่าว่าเป็นลูกสะพ้าวตันยูหรือเป็นผู้หญิงที่มืดบอดในตัณหาก็ได้ค่ะ แต่ในตอนนั้นฉันจมอยู่กับความเหงาที่อยู่ตรงหน้าและความคิดถึงที่รุนแรงยิ่งกว่า จนไม่สามารถคิดถึงเรื่องอื่นใดได้เลย หากไม่เป็นการรบกวน ช่วยแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ ในตอนนั้นฉันควรจะเลือกทางไหนถึงจะถูกต้องกันแน่ ความสัมพันธ์ที่อันตรายของเราได้จุดประกายขึ้นอีกครั้งในหน่วยดูร้อนที่ร้อนอบอ้าวสามเดือนหลังจากนั้น ในวันที่เกิดไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้านเนื่องจากพายุฝนฟ้าคะนองกระทันหัน ทำให้สถานดูแลผู้สูงอายุมืดสนิทไปทั้งอาคาร ฉันจึงเตรียมเทียนไขและไฟฉายไปหาคุณพ่อที่ห้องพักด้วยความเป็นห่วง ในห้องที่มืดมิดซึ่งมีเพียงแสงเทียนเล่มเดียว เราสองคนต่างจ้องมองใบหน้าของกันและกันอยู่นานโดยไม่มีคำพูดใดๆ และแล้วราวกับข้าวแม่เหล็กขนาดใหญ่ที่ดึงดูดเข้าหากัน เราก็ประกบปากกันอย่างดูดดื่ม หลังจากวันนั้นการพบกันสั้นๆ ที่สถานดูแลผู้สูงอายุก็กลายเป็นนิสัยไม่และทางออกเดียวของเรา แต่การพบกันสั้นๆ สัปดาห์ละหนึ่งหรือสองครั้งในช่วงเวลาเยี่ยมที่กำหนดไว้ไม่เพียงแต่ไม่ช่วยดับความกระหายที่ลึกซึ้งของเรา แต่กลับทำให้มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก ในที่สุดเมื่อสามีเดินทางไปยุโรปเป็นเวลาสิบวัน ฉันก็ได้รับคุณพ่อกลับมาที่บ้าน สิบวันนั้นเป็นช่วงเวลาที่ เหมือนฝัน และมีความสุขอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดในชีวิตของฉัน เราเหมือนคู่สามีภรรยาจริงๆ ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกัน ยืนทำอาหารเคียงข้างกันในครัว นั่งหัวเราะดูโทรทัศน์บนโซฟาในห้องนั่งเล่น และในตอนกลางคืน เราก็โอบกอดกันบนเตียงราวกับร่างกายจะแหลกสลาย มันเป็นความสุขที่สมบูรณ์แบบ แต่ยิ่งความสุขมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ ความเสี่ยงก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ในคืนสุดท้ายของการเดินทางของสามี ฉันกำลังดื่มไวน์กับคุณพ่อในห้องนั่งเล่น และรู้สึกเสียดายที่จะต้องเป็นคืนสุดท้ายของเรา แต่แล้วเสียงติ๊กติ๊กติ๊กก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงปลดล็อกประตูหน้าบ้านดังขึ้น สามีของฉันที่กำหนดการเดินทางสั้นลงหนึ่งวัน และกลับมาเร็วกว่ากำหนดได้เข้ามาในบ้าน ฉันรีบซ่อนคุณพ่อไว้ในตู้เสื้อผ้าในห้องนอนใหญ่ และเดินออกไปที่ห้องนั่งเล่นอย่างไม่รู้สึกรู้สา แต่แก้วไวน์สองใบที่ยังไม่ได้เก็บยังคงวางอยู่บนโต๊ะในห้องนั่งเล่น อยู่กับใครเหรอ ทำไมมีแก้วไวน์สองใบ คำถามที่เฉียบคมและเต็มไปด้วย ความสงสัยของสามีทำให้หัวใจของฉันหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่มอ้อ เพื่อนสมัยมัธยมแวะมานะ เพิ่งกลับไปเมื่อกี้เอง ฉันพยายามแก้ตัวอย่างสุดชีวิต แต่หลังจากวันนั้น ความสงสัยของสามีก็ไม่เคยหายไป เขาเริ่มยึดติดกับฉันมากขึ้น แอบดูโทรศัพท์มือถือของฉัน หรือแม้แต่รู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามอง ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน หรือเป็นความคิดที่จะผูกมัดฉันไว้ข้างกาย เขาก็เริ่มรบเร้าให้ฉันมีลูกกระทันหัน ฉันไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ฉันที่ทั้งร่างกายและหัวใจตกเป็นของคุณพ่ออย่างสมบูรณ์แล้ว จะมีลูกกับสามีได้อย่างไรกัน หลังจากเหตุการณ์แก้วไวน์ครั้งนั้น เราต้องหยุดการพบกันไปนานกว่าหนึ่งเดือน คุณพ่อพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและเด็ดขาดหนูเอ๋เราเลิกกันจริงๆเถอะนะ พ่อแก่กว่าหนูตั้ง ยี่สิบแปด ปี ไม่สามารถอยู่เคียงข้างหนูได้ตลอดไปหรอกนะ ต่อจากนี้ไปจงซื่อสัตย์กับภาคินและใช้ชีวิตในฐานะภรรยาที่ดีเถอะนะ มีลูก และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามปกติ ฉันร้องไห้และอ้อนวอนเหมือนเด็กๆ แต่ฉันก็รู้ดีว่าคำพูดของคุณพ่อไม่ได้ผิดเลย ริ้วรอยที่ลึกขึ้นบนใบหน้าของท่านและพละกำลังที่ไม่เหมือนเดิม คอยย้ำเตือนถึงความจริงที่โหดร้ายว่าเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดไป ตลอดหนึ่งปีหลังจากนั้น เราพบกันเพียงนานๆครั้งจริงๆ เฉพาะเวลาที่ความคิดถึงที่มีต่อกัน มันเอ่อล้นขึ้นมาจนถึงคอจนหายใจไม่ออก เราจะไปพบกันสั้นๆที่โรงแรมม่านรูดเงียบๆแห่งหนึ่งใกล้สถานดูแลผู้สูงอายุ แต่ทุกครั้งที่พบกัน ฉันก็รู้สึกได้ทั่วทั้งร่างกายว่าสุขภาพของคุณพ่อกำลังทรุดโทรมลงทุกวัน ปัญหาต่อมลูกหมากที่เป็นโรคประจำตัวก็รุนแรงขึ้น และเวลาที่มีความสัมพันธ์กันก็ไม่มีเรี่ยวแรงเหมือนเมื่อก่อน และในที่สุด อ้านก็ล้มป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองชนิดเลือดออกเล็กน้อยและต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล คุณพ่อที่นอนซูบผอมอยู่บนเตียงสีขาว ไม่ใช่ชายที่แข็งแรงที่ฉันพบครั้งแรกและรักอย่างบ้าคลั่งอีกต่อไป ท่านคงไม่อยากให้ฉันเห็นสภาพที่แก่และป่วยของตัวเองอีกต่อไป ท่านจึงได้ขอเลิกกับฉันด้วยน้ำตา เราเลิกกันจริงๆ เถอะนะ หนูเอ๊ะ ให้พ่อเป็นแค่พ่อและให้หนูเป็นแค่ลูกสะใภ้แล้วใช้ชีวิตที่เหลืออยู่แบบนั้นเถอะนะ การพบกันครั้งสุดท้ายที่ห้องพักผู้ป่วยในโรงพยาบาล เต็มไปด้วยน้ำตาตั้งแต่ต้นจนจบเรากอดกัน และร้องให้เสียงดังอยู่นานแสนนาน เหมือนกับคู่รักทุกคนบนโลกใบนี้ นั่นคือจุดสิ้นสุดที่แท้จริงของความรักที่เปื้อนบาปของเราที่ทั้งยาวและสั้น จากวันนั้นเวลาได้ผ่านไปอีกสองปี ตอนนี้ฉันอายุ สี่สิบสอง ปี สามีของฉันอายุ สี่สิบห้า ปีอย่างที่คุณคงเดาได้ เราไม่มีลูกกัน สามียังคงยุ่งกับงานบริษัทและพยายามทำดีกับฉัน แต่ระหว่างเรากลับมีกำแพงใสๆที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ ก็เขาอาจจะพอเดาได้ลางๆ แต่ก็คงแสงทำเป็นไม่รู้เพื่อรักษาครอบครัวที่เปราะบางของเราไว้ ฉันไปเยี่ยมคุณพ่อที่สถานดูแลผู้สูงอายุทุกสัปดาห์ไม่เคยขาด คุณพ่อที่ปีนี้อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้ว ตอนนี้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกหากไม่มีรถเข็น และบางครั้งท่านก็จำหน้าฉันไม่ได้และมองไปในความว่างเปล่าอย่างหม่อลอยในเวลาเช่นนั้น ฉันจะแสร้งทำเป็นไม่รู้สึกอะไรและยิ้มแย้ม คอยดูแลเรื่องอาหารให้ท่าน และใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆเช็ดมือและเท้าที่แห้งของท่านอย่างตั้งใจ กลายเป็นลูกสะใภ้ที่กตัญญูอย่างสุดซึ้ง ทุกคนที่สถานดูแลผู้สูงอายุต่างก็ชื่นชมฉัน แต่ไม่มีใครรู้ถึงความลับที่ร้อนแรง อันตราย และน่าเวทนาที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเราบางครั้งเวลาที่อยู่คนเดียว ฉันก็คิด ความรักต้องห้ามที่เราเคยมีให้กันนั้นมันถูกต้องแล้วหรือ แม้ว่ามันจะเป็นบาปที่เลวร้ายที่สมควรถูกคนทั้งโลกตราหน้า แต่ในอีกแง่หนึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาที่ผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังดิ้นรนอยู่ในอุโมงค์แห่งความเหงาอันแสนโหดร้ายมานาน สิบเอ็ด ปี และผู้หญิงคนหนึ่งที่ทนทุกข์กับความว่างเปล่าที่ไม่เคยถูกเติมเต็ม ได้กลายเป็นทางรอดเพียงหนึ่งเดียวให้แก่กันและกันชั่วขณะหนึ่ง ฉันไม่ได้เสียใจอย่างสิ้นเชิง ไม่สิ ฉันไม่สามารถเสียใจได้ แม้ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ผิดในสายตาของโลก แต่ความทรงจำของช่วงเวลาที่ร้อนแรงเหล่านั้น ก็ทำให้ฉันในตอนนี้สามารถหอดทนกับชีวิตที่แห้งแล้ง และว่างเปล่านี้ต่อไปได้ เรื่องราวที่ยาวนานของฉันจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณจากใจจริงที่รับฟังคำสารภาพที่น่าอับอายและตรงไปตรงมาของฉันมาจนจบ คุณคิดอย่างไรคะ ช่วยบอกเล่าความคิดของคุณผ่านช่องแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ และหากเรื่องราวของฉันทำให้ใจของคุณสั่นไหวแม้เพียงเล็กน้อย สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและตั้งค่าการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ